ห้าทุ่มแล้วนะครับ แอบมาส่องลูกๆนะครับ หลายตัวก็ยังว่ายวนเวียนอยู่ ไม่ได้พัก ส่วนหลายตัวก็ มาแอบพักตรง เหนือใบบัวนะครับ นี่นะครับ ตัวแม่สองตัวมาพักแล้วก็ ตัวลูกหนึ่งตัว ตัวแม่คือหางขาวกับหาง หางอ่าหางเสือลายเหลืองดำนะครับ ส่วนตัวกลายเป็นตัวลูกนะครับ ไม่ใช่ตัวแม่ เป็นตัวลูกที่โตแล้วเบียดกันเบียดกันแย่งแย่งที่กัน แย่งที่กัน แย่งที่กัน เบียดแย่งที่กัน เหมือนเหนื่อยครับว่ายแล้วเหนื่อย คือ บ่อปลาแบบลูกปลาคลอดมาเยอะแล้วแบบพื้นที่ว่ายเริ่มน้อยลง แล้วเหมือนเหนื่อย ก็เลย มาหาที่นอนครับห้าทุ่มนี่ก็คือลูกๆนะครับ ลูกๆ เจออยู่ สาม สี่ ห้าตัวนะครับ มันนอนตรงนี้ เดี๋ยวไล่ดู อันนี้ตรง ขอบใบทับกันอีกสองตัวนะครับ น่าจะ ตัวเพิ่งเกิด นั่นอีกตัวนั่นอีกตัว เจ้าตัวเล็ก สองตัวเลยครับไอตัวขาวตัวหนึ่ง แล้วก็ นั่นก็คือ อีก อีกบางตัวนะครับที่พยายามจะ ว่ายขึ้นมาบนใบบัว นี่นะครับ นี่ครับ เป็นที่นอนพักผ่อนคือ ไม่ต้องว่ายมากมายเอาพุง เอาพุงไก่ใบบัวแล้วก็ประคองตัวแค่นั้นพอ นี่นี่นี่ เจ้าลูกปลาก็ขึ้นมา น่าจะเหนื่อยจริงอะเพราะว่า ปลาเยอะมาก ออกลูกมาเยอะเกิน ไม่รู้จะเอาไปไหน หาคน รับเลี้ยงลูกๆมันอยู่ ลาแล้วครับแค่นี้แหละครับมา มาดูลูกๆว่าเป็นยังไงบ้าง ช่วงห้าทุ่ม